รายการพฤหัสเช้าข่าวสพทประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระความสนุกสนานความเพลิดเพลินในช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนและช่วงเรื่องเล่าข่าวนักเรียนอาทิเช่น หนึ่งโรงเรียนหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์สร้างคนดีสู่สังคมการทำขนมนางเล็ดของโรงเรียนบ้านหนองบกจังหวัดร้อยเอ็ดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพและเจตคติที่ดีต่อการทำงานสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของโรงเรียนธัญทานวิทยาจังหวัดนราธิวาสสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนของโรงเรียนบ้านตาเนาะปูเตะจังหวัดยะลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสอง การอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้และเสริมสร้างทักษะด้านการบรรเทาสาธารณภัยให้กับเยาวชนในโครงการสถานศึกษาปลอดภัยของโรงเรียนวัดหินดาดกระแสบุญชูอุทิศจังหวัดฉะเชิงเทราสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสอง สนุกคิดวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์จังหวัดมหาสารคามสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสาม และในช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ขอนำเสนอเศรษฐกิจพอเพียงเศษใจเหลือๆของโรงเรียนบางไก่เถื่อนตันติวิเศษประชานุกูลจังหวัดชัยนาทสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทร่วมติดตามรับชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพทในช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนและช่วงเรื่องเล่าข่าวนักเรียนในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป